คุณผู้ชม
ยังไง เราอยู่กันที่ดินแดนร่มเออ
ฉันจะมาเที่ยวเออ จะมาเที่ยวบ้านบ่อสร้างความพีคคือวันนี้มีขบวนแห่พอดีค่ะ
ความพีคคือ ใช่โชคมันอยู่กับเราไว้แหละค่ะคุณดวงเรามากับการนำเที่ยวไป
เพราะฉะนั้นนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ
ชาวบ้านบ่อสร้างอพยพมาจาก สิบสอง ปันนา และมีเชื้อสายไทยลื้อ เนื่องจากชาวบ้านได้ขุดบ่อน้ำใกล้ต้นไผ่ซาง ก็เลยเรียกกันติดปากว่าบ้านบ่อซาง ต่อมาเพี้ยนมาเป็นบ้านบ่อสร้าง ที่นี่มีชื่อเสียงด้านงานหัตถกรรมในการทำร่ม ในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คือตรงนี้มันเป็นแบบปลายน้ำแล้วที่เขาแบบมา อยากจะบอกว่าวันนี้เรามาในช่วงการจัดงานเทศกาลร่มบ่อสร้าง บรรยากาศของหมู่บ้านก็จะเต็มไปด้วยร่มสวยงามมากๆค่ะ และวันนี้พวกเราก็เลยเป็นนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกันวาดร่มที่บ่อสร้างด้วย มาถึงที่
มาถึงที่
เยือนถึงถิ่นที่ไหนคะ
เยือนถึงถิ่น เราอยู่ที่
บ้านบ่อสร้างตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ่อวัดบ่อสร้างนะคะ
ชายบ้านบ่อว่างเออใช่
แล้วก็มีกิจกรรมการทำ
นี่
ร่มบ่อสร้างทำเสร็จแล้วเอากลับไปได้เลยนะคะมาทำร่มในแบบของตัวเองนะคะเออ
อันนี้หนู ใช่ อืม แล้วเขาก็แบ่งเป็นฐานเลยนะพี่สอง
เออการทำกว่าจะได้ร่มบ่อสร้างหนึ่งอันนะคะต้องมีทั้งหมดสี่ฐานนะคะ
มีทั้งหมดสี่ฐาน อืม สี่ขั้นตอนหลักๆเออ
ฐานที่หนึ่งเออแม่อุ้ยประกอบให้แล้วนะคะ
ใช่
หลังจากนั้นเราก็มาทำอะไรคะที่ฐานนี้แม่อุ้ย
นี่อุ๊ยทำแล้ว
เอาไปเอาไปหุ้ม
อ๋อไปอุ้มเดี๋ยวอ๋อเราได้เราได้เป็นขึ้นโครงได้ตรงนี้
อ๋อไปหุ้ม อันนี้เราขึ้นโครงได้ตรงนี้ฐานที่หนึ่งนะคะแม่แม่อุ้ยก็จะสอนให้เราขึ้นโครง
แล้วก็เอาไปหุ้ม ขั้นตอนที่สองพี่สอง
เราอยู่กันที่ฐานเราต้องมาติด
วางใจอีกนะ เราที่อยู่ที่ฐานชายมุงมุงเรียกมุงปะ
ติดกระดาษเออมุงกระดาษ
มุงกระดาษเออมุงหลังคามุงร่มมุงร่ม
มุงหลังคา เออตอนนี้ก็มีแบบนักท่องเที่ยวนะคะมี่
ใช
เด็กๆผู้ใหญ่มาทำกิจกรรมเวิร์กช็อป ที่วัดบ่อสร้างเยอะมากนะคะเอได้แล้วตอนนี้ได้แล้วสองสีขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไปฐานต่อไปนะคะ
just moment please นี่ ร่มสีส้มอ่ะอุ้ยสวยมาก ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานที่สามแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามแล้วเออก็จะเป็นขั้นตอนอะไรคะคุณคุณแม่อุ้ย
ติดผู้
ติดผู้ นะคะเออมัน
เอออุ้ยขั้นตอนนี้พี่สองเป็นอยู่
กำเมืองก็จะฮ้องว่าติดฟุ้ย
ติดฟุ้ยอ่า
ติดปุ้ย ติดปุ้ย ติด
ต้องใช้ความอดทนด้วยเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ มันต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะคะเนี่ย
อืม
เอเสร็จแล้วนะคะเราเสร็จแล้วนะคะฐานที่สามของเรานะคะฐานสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะทุกคนนะคะช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด
เด็ก อ่า ที่สุด
ก็คือการเพ้นร่มบ่อสร้างอันน้อยของเราค่ะ
ถูกต้องครับผม
เสร็จแล
เสร็จแล้้
วนะคะได้แล้วนะคะ
วนี่เออได้กันคนละอันละ
เราวาดเป็นรูป The View Weekly
The View ที่นี่ประเทศไทยครับผมเย
ชื่อรายการของเรานั่นเองนะคะ
้ ไป
สวยงามปราณีตแบบสาวเจียงใหม่
มาเที่ยว สนุกแล้วก็ได้ของกลับด้วยเออ
เอ ออันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
ใช่
แม่อุ้ยเนาะมาสอนฟรีที่วัดบ่อสร้างนะคะ
ขอบคุณแม่อุ้ยมากเลยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อแล้วเย้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดอุโมงค์นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยมากในตัวเมืองเชียงใหม่เนาะพี่สองเป็นอะไรอ่ะ ไม่ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการหยุดพูดและจงเริ่มลงมือทำเสีย วอลต์ดิสนีย์
วัดอุโมงค์หนึ่งเวฟศูนย์โดนต่อยแล้วหนึ่งหมัด ตอนนี
ตอนนี้
้
พวกเราอยู่กันที่
วัดอุโมงค์ค่ะเอ
เออเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับพี่สองอยู่
อ
อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยเออ
เออจะสังเกตว่าเสียงของพวกเราจะเบาๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตั้งแต่เราก้าวขาเข้ามาในวัดนะคะภายในบริเวณวัดอะค่ะจะมีความสงบร่มเย็นมากๆเพราะว่าวัดที่นี่เนี่ย
ใช่ครับผม อืม ใช่ครับผม อืม
สร้างขึ้นในบริเวณป่าไผ่สิบเอ็ดกอตั้งแต่สมัยของพระเจ้า
เออ พระยามังรายพระยามังรายเลยเออพระเจ้ามังรายเลยครับผมก็คือ
เอ อพระเจ้ามังรายนะคะ
ก่อตั้งพร้อมๆกับเมืองเชียงใหม่เลยอื
อื
ม
มเป็นโบราณสถานเลยก็ว่าได้เนาะ
อืม ใช่ครับผมแล้วก็
อยู่มาคู่กับเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
อืมนอกจากนี้แล้วยังเป็นพื้นที่ที่เจ้าชื่นศิโรรส
อืม
เนาะเป็นเจ้าเชียงใหม่คนหนึ่งนะครับผมได้บริจาคนะครับผมแล้วก็สร้างสวนพุทธธรรมขึ้นมาต้องกราบนิมนต์พระธรรมโกษาจารย์นะครับผมหรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุมาเป็นเจ้าวาดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งด้วยเออื
อ มคือบริเวณวัดเนี่ยจะเห็นแบบเขาเรียกว่าสิ่งก่อสร้างไหมเออเป็นเป็นโบราณวัตถุอะไรอยู่เยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ
ใช่ครับผม อืม ใช่ครับผม ไป
สวยงามมากค่ะหนึ่งเวฟ
ใช่ครับผมเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็น สถานที่ที่ต้องมา
ถ้าใครยังไม่เคยมาวัดนี้อยาก
ครับผม
แนะนำให้มานะคะ ถ้าได้มาจังหวัดเชียงใหม่
อืม
เพราะว่าที่นี่มีเสน่ห์มากเลยนะเวฟ
แล้วตอนนี้ ใช่แล้วตอนนี้เรายืนเดินอยู่ในจุดที่ถือว่าเป็นจุดยอดนิยมของการมาถึงวัดอุโมงค์ก็คือการเดินในอุโมงค์อืม
อุโมงค์อืมสมชื่อสมชื่อ
ใช่ครับผมแล้วก็ตอนแรกก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเรียกวัดอุโมงค์คิดในใจต้องมีอุโมงค์แน่ๆแต่ก็
อืม
มาเจอก็มีอุโมงค์จริงๆเนาะแล้วก็เป็นพื้นฐานแบบ
อืม
อย่างแบบเก่าแก่มากนะครับผมซึ่งเป็นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการเอ่อเดินวิปัสสนาเดินจงกรมได้ด้วยนะครับผมในพื้นที่เหล่านี้นะครับ
อืม
ส่วนนี้ครับพี่สองก็เป็นส่วนของสวนพุทธธรรม
อืม
ที่เอ่อบอกว่าท่านปัญญานันทภิกขุท่านเจ้าอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็มาทำไว้ที่นี่เนาะ
อืม
จะมีอยู่รอบๆวัดเลยแล้วก็ในวัดเนี่ยจะเหมือนที่พี่สองบอกว่ามันจะมีทั้งความสงบร่มรื่นแล้วก็มีสถานที่สำหรับการทำนั่งสมาธิเป็นเป็น
อืม อืม
feel เดียวกับวัดป่าเลยครับผม
เอาจริงแค่ตอนเดินตอนเนี้ยก็รู้สึกแบบว่าสงบแล้วก็เหมือนได้ฝึกจิตฝึกใจไปด้วยเลยเนาะ
อืม อืมใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านข้างวัดเอออยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เหมือนกันนะครับผมซึ่ง
บ้านข้างวัดค่ะ เออ อืม
เป็นพื้นที่ที่แบบสบายมากพี่สองโอ
อืมก็มานั่งแบบชิลๆปล่อยใจจอยๆนะคะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าใครเป็นสายช็อปสายชิลสายกิน
้ อืม สาย สายอาร์ตเอ
สาย art โอ้มีครบเลยนะคะ
อ ใช่ครับผม
ก็แวะมาที่นี่ได
พื้น แวะมาได้เขาเปิดวันไหนบ้างพี่สอง
้ ก็เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะเวลา
อืม
สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
โอ้ทั้งวันเลยได้ทั้งวันเลยอืม
อืมเดินฉ่ำเดินเล่น
ใช
มีกิจก่รรมเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
อืม ใช่ครับผมไปกันเลย
จากทางห้องส่งนะคะ แล้วก็จากทางบ้านด้วยที่ผ่านการรับชมทางเพจ Facebook ของสภาเด็กและเยาวชนนะคะ
ในมุมของครีมนะคะ ถือว่าเป็นมุมมองของเด็กและเยาวชนละกันนะคะก็มองว่า
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็อาจจะต้องเป็นสถานศึกษาที่ควรที่จะปลูกฝังหรือว่าให้เด็กเนี่ยรู้จักรับผิดชอบตัวเอง
ตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยเจียงใหม่อีกแล
อ่าเชียงใหม่อีกแล้้
ว
วโอเคสาวสวยเชียงใหม่คนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาบอกไว้ก่อนเพื่อให้ทุกคนรู้จักแนะนำตัวกับผู้ท่านผู้ชมหน่อยครับผม
ค่ะก็สวัสดีนะคะก็ครีมนะคะนางสาวชนิภาขาวละออค่ะก็เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่
มีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังครับผมพี่ครีม
ค่ะก็ในวันนี้นะคะ <coughs> ก็อยากนำประเด็นเกี่ยวกับผับปิดตีสี่
อืมอืม
มาคุยในวันนี้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นกระแสในสังคมนะคะเพราะว่าเราเองนะคะก็เพิ่งมีราชกิจจานุเบกษานะคะออกมานะคะว่าสามารถเปิดผับได้ถึงตีสี่
อืม
อืม
ซึ่งสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็เล็งเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นกระแสนะแล้วก็
อืม
อืม
เด็กและเยาวชนเองก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงกับทุกเรื่อง
กิจกรรมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผับปิดตีสี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมพี่ครีม
ค่ะก็สำหรับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็ทำเวทีเสวนาค่ะเกี่ยวกับ
อืม
ผับผับปีตีสี่ซึ่งคนที่มาร่วมเสวนากับเราเนี่ยค่ะก็มีทั้งผู้ประกอบการนะคะมี
อืม
อืม
ชุมชนมี เด็กและเยาวชนเองก็เป็นครีมเองนะคะที่เป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนแล้วก็มี คุณครูอาจารย์ที่อยู่ในสถานศึกษาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเด็กเยาวชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ครูที่เขามาเนี่ยเขาก็เหมือนอยู่ในสถานศึกษาที่ใกล้กับ
อืม
ผับด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมก่อนที่จะเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับผมมันมีปัญหาหนักขนาดไหนยกเว้นปัญหาแบบเรารู้อยู่แล้วแหละผับปิดตีสี่ทำให้คนกินเหล้าเยอะขึ้นหรือคนแบบกลับบ้านช้าลงและปัญหาอื่นๆล่ะที่เกิดจากการเกิดจากผับปิดตีสี่เนี่ยมีเอฟเฟกต์อย่างอื่นบ้าง
อืมมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง
จริงๆแล้วอะค่ะเนื้อความก่อนที่เราแบบอยากอยากจัดเวทีเสวนาเนี้ยคือเหมือนชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะก็มีหลากหลายชุมชนเนาะแล้วก็เป็นย่านสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติเองหรือว่าคนต่างจังหวัดเองก็มาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ซึ่งอ่ามันก็จะมีย่านหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่เหมือนชาวบ้านหรือว่าชุมชนเนี่ยค่ะได้รับผลกระทบจากที่ผับเนี่ยปิดไม่ตรงตามเวลาหรือว่าตามกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
พอมามีกิจจานุเบกษาขึ้นมาว่าเอ้ยสามารถขยายถึงได้ตีสี่อีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านหรือว่าชุมชนเองก็รู้สึกว่าตื่นตระหนกหรือรู้สึกว่าแบบกังวลเขาอะได้รับผลกระทบจากเสียงหนึ่งเลยคือเสียงจากผับที่มันดังแล้วชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้พักผ่อนอ่า
อืม อืมอยู่แล้ว อืม
อืม
สองคือเสียงดังจากนักท่องเที่ยวคนที่อยู่ในชุมชนนั้นก็จะเป็นแบบผู้สูงวัยอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบว่า
อ๋อ
อืม
ตื่นเช้าแบบเช้ารุ่งรุ่งค่ำอย่างเงี้ยแบบตีสี่ตีห้าเพื่อที่จะต้องแบบอ่าไปขายของที่ตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นผลกระทบต่อเขามากๆแบบ
อืม อืม
การที่ทำให้สถานบันเทิงกลางคืนเนี่ย ขยายเวลาเปิดเนี่ย เอาจริงๆรู้สึกว่ายัง ไม่ทำให้คนที่เป็นผู้ประกอบการส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์
ครับผมคิดว่ามันก็จะมีสภาวะทางเสียงนะครับที่รบกวนการพักผ่อนของนักศึกษาที่อยู่หอ ก็ได้รับผลกระทบได้ยินเสียงชัดมาก
เราจะไปบอกผู้ประกอบการเขาก็ไม่รับรู้ไง
แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าหัวเขาเมานะครับหัววันไหนจะเมาต้องหาเพื่อนไปคนหนึ่งเพื่อไปคอยขับรถนะครับ
ก่อนหน้านี้เราก็มีเรื่องของอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับมาแล้ว
อืม
ใช่
เนาะ
เปิดวันแรกเลยเนี่ยก็มีข่าวมาละที่คูเมืองเนี้ยค่ะในคูเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็กำลังแบบเหมือนปรับปรุงถนนปรับปรุงสายไฟเงี้ยค่ะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเงี้ยค่ะกลับจากสถานบันเทิงตอนช่วงประมาณตีสามกว่าเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
อืม
ขับชน
อืม
คนงานอย่างเงี้ยค่ะก็เรารู้สึกว่าเห็นข่าวเรารู้สึกหดหู่เพราะว่า
อืม
เพราะว่าคนงานเองก็ทั้งเสียชีวิตก็มีแล้วก็มีได้รับบาดเจ็บด้วยอย่าง
อ๋
อ
เงี้ยค่ะ
ื
อ
ม
ในฐานะที่เป็นแกนนำเด็กและเยาวชนนะคะเราขับเคลื่อนมาตลอดก็คือการปลูกฝังหรือว่าสร้างความตระหนักรู้ให้กับเด็กและเยาวชนว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีผลเสียยังไงบ้างแต่พออายุที่มันโตขึ้นนะคะสังคมมันกว้างขึ้นเนาะ
อืม อืม
อืม
อืม
มันก็ห้ามยากใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำให้เขาเนี่ยฉุกคิดแล้วว่าถ้าสมมติว่าไม่ไหวหรือว่าฝืนต่ออะไรเงี้ยมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อสังคมแล้วก็สุดท้ายเนี้ยค่ะอย่างที่คิมทำก็คือเวทีเสวนาที่เราหาตรงกลางหรือว่าเป็นตรงกลางที่เราสามารถประสานให้ภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าตัวแทนชุมชนเองเนี่ยมาร่วมคุยกันเพื่อหาแนวทางแก้ไขเนี่ยคิมก็คิดว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของเด็กเยาวชนหรือว่าแกนนำเด็กเยาวชนอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะเพราะว่าสุดท้ายืแล้วเนี่ยทุกภาคส่วนหรือว่าทุกคนเนี่ยมีส่วนรู้เห็นหรือว่ามีส่วนร่วมกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อ ม
อืม
ใช่
อยากให้ครีมฝากช่องทางหน่อยครับผมว่าเราอยากรู้กิจกรรมของสภาเด็กชนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีช่องทางไหนบ้าง
น้องๆเยาวชนหรือว่าผู้คนทางบ้านนะคะก็สามารถติดตามกิจกรรมนะคะได้ทางเพจ Facebook นะคะสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเราก็จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะแล้วก็รวมไปถึงน้องๆเด็กเยาวชนที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมหรือว่ามาเป็นภาคีเครือข่ายของเราเนี่ยค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคน
อืม อืม
เย
ค่ะ
เย้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ครีมมากเลยครับขอบคุณคร
้ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวยงามมากนะคะคือแวะมาที่เดียวที่บ้านข้างวัด
ับ อืม ใช่
วัดข้างบ้าน
บ้านข้างวัด
บ้านข้างวัดค่ะ
จบเลย ที่เดียวจบ
วิบรรยากาศเหมาะกับการทานมากแล้วเอาดี
อืม ใช่
สวยงามมากบรรยากาศดีอ่ะคือแค่มุมเล็กๆอ่ะก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะบูกูสตูดิโอเออ
ยังน่ารักเลยอ่ะ เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บูกูอยู่นี่บูกูอยู่นี่
อันนี้น้องๆก็แบบมาทำกิจกรรมมุ้ยอันนี้เป็นนวดนะคะอันนี้เป็น Kids Theater โรงละครสำหรับเด็ก
เออน่ารัก
และนี่คือบรรยากาศของบ้านข้างวัดนะคะ
บ้านข้างวัดเย
จะเห็นว่า
่
มีทุกอย่างเลยในที่เดียวนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกคนนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะแวะมาได้นะคะที่บ้านข้างวัดนะคะ
เชียงใหม่เออ สวัสดี
ก็ได้เวลาสมควรแล้ว
ครับผมพี่สอง
ที่พวกเราจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ
เย่
คราวหน้าพวกเราจะไปที่ไหน ให้รอติดตามได้ที่
ให้ The View Weekly ที่นี่ประเทศไทย
The View Weekly ที่นี่ประเทศไทยเจอกันวีคหน้าค่ะ
บ๊ายบาย